ทีนี้มาดูอีกหนึ่งกรณีในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงหยุดยาวที่ผ่านมากรณีที่นักท่องเที่ยวมาเลเซียและก็รถยนต์กว่า สองร้อย คัน ติดค้างอยู่ที่ฝั่งขาออกที่ด่านสะเดานะครับหลังมาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในวันหยุดที่ผ่านมาในเรื่องนี้นะครับนายด่านสะเดาระบุว่าสาเหตุที่มาจากรถนักท่องเที่ยวและรถขนส่งเนี่ยเดินทางพร้อมกันจำนวนมากทำให้ตกค้างในเวลาปิดด่านครับ จากกรณีเมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียตกค้างบริเวณด่านพรมแดนไทยมาเลเซียหลังจากที่เดินทางมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนื่องในวันหยุดในวันชาติของมาเลเซียนี่แหละครับแล้วก็ข้ามกลับข้ามด่านไม่ทันเวลาในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทำให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียจำนวนมากติดค้างอยู่ที่ฝั่งประเทศไทยทางรถบรรทุกสินค้ารถของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจำนวนหลายร้อยคันติดอยู่ที่บริเวณหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลานะครับจนเป็นข่าวซึ่งอาจทำให้ภาพลักษณ์ ต่อการท่องเที่ยวเสียหายได้นะครับกรณีดังกล่าวนะครับนายพเดิมเดชมั่งคั่งนายด่านศุลกากรสะเดาชี้แจงว่าในช่วงเทศกาลวันหยุดจะมีรถเข้าออกด่านสะเดาจำนวนมากกว่าปกติโดยตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนขอไปครับ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง สาม กันยายนเนี่ยมีรถยนต์จากมาเลเซียเข้าไทยผ่านด่านสะเดาเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน คันจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสูงถึง หนึ่งแสน กว่าคนด่านสะเดารวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทั้งตม.และศุลกากรได้มีการเตรียมแผนและก็เพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่มากกว่าปกติไว้รองรับสถานการณ์เช่นนี้อยู่แล้วนะครับในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ส่วนวันที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุนักท่องเที่ยวตกค้างเนี่ยคือเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนอกจากมีการเดินทางกลับประเทศของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในการท่องเที่ยววันหยุดแล้วเนี่ยช่วงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาผู้ประกอบการส่งออกสินค้าไปมาเลเซียก็ได้มีการชะลอการขนส่งสินค้าแล้วมาส่งสินค้าออกในวันที่สองกันยายนด้วยเช่นกันถ้าไปดูตัวเลขรถยนต์ที่เดินทางออกในช่วงวันที่สองกันยายนนะครับก็มีจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบ คันแล้วก็รถขนส่งสินค้าอีกจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบ คันส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกในวันที่สองกันยายนรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คนซึ่งถือว่ามากนะครับเป็นจำนวนการเดินทางขาออกมากที่สุดของช่วงวันหยุดเหตุนี้เองทำให้ปริมาณรถยนต์ในฝั่งไทยทั้งรถยนต์นักท่องเที่ยวและก็รถขนส่งสินค้าเดินทางเข้ามาใช้บริการที่ด่านสะเดาในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยไล่เลี่ยกันจนต้องต่อแถวยาวเป็นจำนวนมากแล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกส่วนก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แต่แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเร่งให้บริการบุคคลที่เดินทางขาออกทุกช่องทางแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่ทันกับจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็รถยนต์ที่มีจำนวนมากจนกระทั่งถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาซึ่งเป็นเวลาด่านปิดจึงต้องปิดให้บริการซึ่งทางฝั่งมาเลเซียเองก็เช่นกันนะครับก็มีการปิดด่านให้บริการทันทีในเวลาเดียวกันโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการชี้แจงนักท่องเที่ยวก่อนจะทำการปิดให้บริการแล้วและเมื่อเช้าของวันถัดมาก็คือวันที่สามกันยายน นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเดินทางกลับทำให้การจราจรเนี่ยกลับมาคล่องตัวแล้วก็กลับสู่สภาวะปกติ
สำหรับการแบ่งช่องจราจรของด่านสะเดานะครับแบ่งเป็นรถขนส่งสินค้าในฉามสามช่องด้านใน และก็รถส่วนบุคคลกับรถบัสที่นำเที่ยวจะแยกออกหนึ่งช่องจราจรฝั่งซ้ายแยกออกไปด้านนอกโดยเวลาเปิดทำการของด่านสะเดาก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ช่วง ห้านาฬิกาของไทยนะครับซึ่งเป็นเวลา หกโมงเช้าของด่านมาเลเซีย และก็ปิดในเวลา ห้าทุ่มของไทยซึ่งเป็นเวลาเที่ยงคืนของด่านมาเลเซียเมื่อถึงเวลาปิดนะครับทางด่านไม่สามารถอนุโลมหรือเปิดพรมแดนต่อเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่ยังตกค้างเดินทางเข้าไปต่อได้เพราะว่าเมื่อผ่านจากฝั่งไทยไปแล้วแต่ฝั่งมาเลเซียปิดทำการจะทำให้เกิดปัญหาตกค้างอยู่ระหว่างด่านที่ไม่สามารถถอยกลับได้และไม่สามารถไปต่อได้เหมือนกันซึ่งหากเช่นนั้นนะครับจะก่อให้เกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวได้นะครับอย่างไรก็ตามขอให้ผู้มาใช้บริการหรือนักท่องเที่ยวมีการวางแผนเดินทางโดยเฉพาะช่วงเทศกาลให้มีการเผื่อเวลาให้มากขึ้นพร้อมฝากถึงคนในพื้นที่ในการให้ความร่วมมืออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดและประเทศครับ
มันเริ่มจากตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ ซึ่งเป็นวันชาติทางมาเลเซียเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากนะครับ ประกอบกับช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเนี่ยเนื่องจากเป็นวันวันหยุดนะครับ ทางไอ้ผู้ประกอบการเนี่ยในเรื่องของการขนส่งสินค้า ก็มีการชะลอการขนส่งในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ไว้นะครับ ก็จะไปเฉพาะสินค้าที่จำเป็น ทีนี้พอวันถัดมาเนี่ย ก็จะเริ่มเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเราแล้วเนี่ยก็จะเริ่มทยอยกลับ นะครับ ประกอบกับรถสินค้าเองเนี่ยก็จะเริ่มออกมาที่ตกค้างกันอยู่ต่างๆเนี่ยก็เริ่มออกมา ทีนี้ปริมาณที่ออกมาเนี่ยจะมากแล้วก็เป็นในช่วงเวลาเดียวๆกัน ก็คือโดยเฉพาะในช่วงเย็นนะครับ เจ้าที่เราเนี่ยนะครับทั้งตมทั้งศูนย์กรนะครับ เราก็มีการเตรียมแผนไว้รองรับ แต่เราไม่คิดว่าปริมาณเนี่ยที่มา จากที่เราเคยดูตัวเลขเนี่ยเราเฉลี่ยต่อวันแล้วเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่เนื่องจากมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ก็เลยเกิด ปัญหาในเรื่องของการติดขัดนะครับของรถสินค้า แล้วก็พอผ่านมาวันวันที่สองนะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์เนี่ย ปริมาณนักท่องเที่ยวที่กลับเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ปริมาณรถสินค้าที่ไปเนื่องจากวันแรกเนี่ยเขาก็ไปได้ไม่หมด มันก็เลยกลายเป็นว่ายังสะสมอยู่ทั้งคู่นะครับ ก็ทำให้ปริมาณมากขึ้น แต่พอมาวันอาทิตย์นะครับ ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย ตัวรถสินค้าเองเนี่ยลดจำนวนลง นักท่องเที่ยวก็สามารถระบายออกได้คล่องตัวขึ้น ครับ
ไปฟังอีกมุมหนึ่งนะครับในมุมของผู้ประกอบการภาคธุรกิจที่พักโรงแรมในพื้นที่ด่านนอกเนี่ยก็ยอมรับว่าเมื่อคืนวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาจากกรณีดังกล่าวเนี่ยโรงแรมมีคนเข้ามาพักเยอะมากนะครับเนื่องจากเมื่อการจราจรหน้าด่านพรมแดนสะเดาติดขัดมีนักท่องเที่ยวมาเลเซียตกค้างก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต้องเข้ามาเปิดห้องพักบริเวณใกล้ด่านเพื่อรอที่จะเดินทางกลับบ้านในวันถัดไปจำนวนมากห้องพักเนี่ยต้องบอกว่าเต็มทุกห้องนะครับสอบถามโรงแรมอื่นๆเนี่ยก็เข้าพักเต็มด้วยเช่นกันแต่กรณีนี้เนี่ยก็กังวลเรื่องของภาพลักษณ์ในการท่องเที่ยวในระยะยาวควรจะมีการบริหารจัดการไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา
ส่วนแรกคือถามว่าวันนั้นโรงแรมได้ประโยชน์ไหมก็คือได้นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ นะครับนักท่องเที่ยวก็คือก็ต้องหาก็ต้องหาโรงแรมพักอาศัยเพราะว่า มันไม่สามารถกลับได้แล้วมันมันต้องนอนพักค้างคืน นะครับแต่ถามว่า นักท่องเที่ยวโอเคไหมตอบเลยว่าไม่โอเคไม่โอเคมากๆแล้วก็คือเขาไม่ได้เตรียมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มาคือเขาไม่เต็มใจที่จะจ่ายแต่เขาจ่ายด้วยความจำเป็น ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยภาพรวมเนี่ย มันมันจะติดภาพลบทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่อยากไม่อยากมาที่นี่อ่าเพราะว่าจะมีปัญหารถติด คือเราจะเอาเราจะเอาเงินเขากำไรเขาวันเดียวเนี่ย มันมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มกับภาพลักษณ์ที่เราเสียไปอ่าในอนาคตเนี่ย คือเราอยากจะให้ในอนาคตเนี่ยมีการแก้ไขที่แบบเป็นยั่งยืนมากกว่า จะได้แบบเอ่อ support นักท่องเที่ยวจะได้เดินทางเข้ามาได้สะดวกขึ้นเดินทางไปกลับได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ครับผม
เช่นเดียวกันกับผู้ประกอบการร้านค้าบริเวณหน้าด่านพรมแดนสะเดานะครับพ่อค้าแม่ค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าในวันนั้นมีทั้งรถนักท่องเที่ยวและรถขนส่งสินค้าต่อแถวยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาและติดนานละหลายชั่วโมงมากนะครับส่งผลให้ร้านค้าหน้าด่านนี้ก็ขายในบางจุดก็คือจุดที่รถบัสสามารถจอดได้และลงซื้อของได้สะดวกแต่ในส่วนของตลาดบริเวณใกล้ๆด่านครับขายได้บ้างแต่ค่อนข้างน้อยเนื่องจากนักท่องเที่ยวกำลังจดจ่อการต่อแถวรอเวลาข้ามด่านกลับเข้าประเทศมาเลเซียเพื่อเตรียมทำงานต่อในวันถัดไปถึงไม่มีการลงมาจากรถเพื่อจับจ่ายครับ
เขาเข้ามาหลายหลายวันพร้อมกันแล้วเขากลับทีเดียวแบบนั้นเลย กลับในวันสองวันนั้นเลยมันกลับเยอะ ทีนี้ คนก็ไม่ลงรถพอดีจากด่านนู้นมาด่านนี้มันก็สองสามชั่วโมง คนก็ไม่ลงรถเลยเขาต่างคนต่างใจร้อนจะไปจ๊อบพาสปอร์ตนั้น
อ๋อใช่ค่ะวันนั้นมาเลลูกลูกค้าเอ่อนักท่องเที่ยวกลับเยอะ เพราะว่า รถติดเยอะด้วยสินค้าก็เยอะรถสินค้าก็เยอะแล้วก็ลูกเอ่อ คนคนมาเที่ยวนักท่องเที่ยวก็เยอะ แล้วก็จ็อบพาสปอร์ตนี่คือ จนจนด่านปิดแล้วอะค่ะ ยังจะพาสปอร์ตกันอยู่เลย ส่งผลเยอะเลยค่ะ คือตลาดมันมีสองสองตลาดนะคะนี่มีตลาด ที่ว่ารถบัสสามารถจอดได้อะตรงนั้นจะขายดีมากเลยค่ะ แต่ว่าซื้อโซนโซนที่ว่าใกล้ๆด่านเนี่ยจะเป็นรถส่วนตัว พอรถติดเนี่ยเขาจะจอดซื้อของไม่ได้เลยอะค่ะ ก็ได้บ้าง แต่ก็ยังยังไม่ตรงตรงเป้าที่คิดว่าจะได้เยอะค่ะ